สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าเนส
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนิวครับผม
นิวเหรอนิวอายุเท่าไหร่
ยี่สิบสองครับผม
ยี่สิบสองอ่ะมึงทำอาชีพอะไรนิว
ช่างไฟครับผม
ช่างไฟโอเคไหนนิวมีอะไรอยากคุยกับพี่
อ่าพอดีว่าผมอ่ะคบกับแฟนมาประมาณสักสองปีจะสามปีแล้วครับนะแล้วทีเนี้ยมีปัญหาเรื่องที่ผมทำผิดซ้ำๆซากๆแล้วก็ขอโอกาสเขาแล้วเขาก็ให้โอกาสมาอะไรเงี้ยเรื่องที่ทะเลาะกันจะเป็นเรื่องส่วนมากก็เรื่องมองผู้หญิงเรื่องอ่าไปไหนไม่บอก
อืม มองผู้หญิงคืออะไรเรื่องมองผู้หญิงคืออะไร
อืม ก็คือแบบเวลาผมขับรถเงี้ยสายตาผมก็ไม่ได้มองเราทางผมไปเรื่อยแบบ
อืม
แล้วมันเป็นประจวบเหมาะกับการที่ว่าเขาอะมองผมและเห็นก็ว่าสายตาผมมาไปมองทางผู้หญิงอะไรเงี้ยนะก็เลยทะเลาะกัน
แล้วมึงมองจริงหรือเปล่าล่ะ
ไม่ได้มองครับนะสุดท้ายก็เวลาผมบอกอธิบายไปเขาก็จะจะไม่คุยจะเงียบ
ซึ่งมึงบริสุทธิ์ใจคือมึงไม่ได้เหล่สาวเลย
ใช่ใช่ผมบริสุทธิ์ใจผมก็เลยพยายามที่จะบอกเขาไป
แล้วไงคือแฟนมึงเริ่มต้นยังไงนิวมองคนอื่นเอาแล้วมองอีนั่นนะหรืออะไรยังไง
ใช่ ใช่ใช่ใช่ประมาณนั้นเลยนะ
แล้วมึงคือยังไงไหนอีไหนไม่รู้เรื่องเลยคืออย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ประมาณนั้นนะ
แปลว่า เขาทักเรื่องนี้มึงบ่อยมากเลยเหรอ
ทุกครั้งที่ออกไปไหนด้วยกันครับผมเป็นคนสายตาสั้นสองร้อยห้าสิบครับแล้วผมไม่ได้ใส่แว่นแล้วเวลาผมขับรถมันก็ไม่ค่อยเห็นอยู่แล้วมันก็จำเป็นที่ต้องมองเพื่อที่จะเดินทางได้มันก็เลยเป็นปัญหาที่แบบว่าจิ๊บจิ๊บจ้อยๆอย่างเงี้ยสะสมสะสมมาจนเนี่ยทุกวัน
และอีกเรื่องนึงคือไปไหนไม่บอกคืออะไร
ก็คือผมผมชอบแวบแบบนะไปดูดดื่มอะไรประมาณเนี้ยนะ
ไปเที่ยวแล้วไม่บอกเขา
แต่คือใช่แต่ผมจะไปแบบว่าไปนั่งบ้านรุ่นพี่อะไรเงี้ยครับแต่คือจะไปในช่วงเวลาที่ผมทำงาน
ไปไหนแล้วมึงก็ไม่ถ่ายรูปแชะบอกเนี่ยอยู่บ้านพี่เน็กเขา
ใช่ ก็คือแอบแอบไปครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเราบอกไปเราก็ไม่ได้
อ๋อถ้าขอบอกว่าจะไปบ้านพี่เน็กเขาก็ไม่ให้ไป
อ่ะใช่ประมาณนั้นครับนะ
ก็เลยแอบไปเลยแล้วเขาถามไหมว่ามึงหายไปไหนมึงบอกเขาไหมว่าอยู่บ้านพี่เน็ก
ก็ผมก็บอกว่าอยู่ที่ทำงานครับนะ
อ๋อมึงก็โกหกไปอีก
ใช่ใช่เป็นเรื่องโกหกอีกครับผมแล้วคือเนี่ยไอ้เรื่องพวกเนี้ยพอมันเกิดขึ้นพักหลังๆอ่ะก็เลิกเลิกกันบ่อยเลยเงี้ยผมก็ขอโอกาสมา
แล้วแล้วยังไงต่อ ขอโอกาสมึงกำลังขออะไรอ่ะเพราะว่าไอ้ที่เขาบอกว่ามึงมองผู้หญิงมึงก็ไม่ได้มองอ่ะไอ้ที่มึง
คือ ก็คือ
มึงไปเพราะว่ามึงไปกินเหล้าบ้านพี่เน็กเพราะว่าบอกก็ไม่ให้ไปอ่ะแล้วก็เลยต้องโกหกเพราะมึงก็แค่อยากไปกินเหล้าบ้านพี่เน็กอ่ะสุดท้ายเขาก็รับในสิ่งที่มึงเป็นไม่ได้มึงขอโอกาสมึงขอโอกาสอะไรอ่ะ
ใช่ ผมก็ยอมรับผิดเลยครับว่าผมมองผมทำแล้วผมก็ขอโอกาส
อ่าตอนนี้แฟนมึงเห่าแล้วเลยบอกแฟนมึงเงียบก่อนมึงก็เลย
ยอมรับผิด
ยอมรับผิดทั้งที่มึงไม่ได้ผิด
ใช่พอมีเรื่องเนี้ยเขาก็จะไปคุยกับคนหนึ่งจนเนี่ยตอนเนี้ยผมตันแล้วผมไม่รู้ผมจะทำไงแล้วผมก็เลยคิดว่าผมจะลองให้เขาอะคุยกับคนที่เขาอยากคุยอะแล้วก็ยังมีผมอยู่อะครับแล้วที เนี้ยถ้า
What the fuck มึงคิดอะไรของมึงกันเนี่ย
ก็ด้วยความที่ว่าผมเป็นห่วงไงครับนะผมก็อ่าถ้าเกิดเขาโอเคไอคนที่มาใหม่มันไม่ได้มาหลอกไม่ได้มาอะไรก็คือเดี๋ยวผมก็จะออกมาเองอันเนี้ยผมผมผมก็อยากจะรู้ว่าความคิดของของผมมันมันถูกไหมนะ
เฮ้ย มัน what the fuck ไอ้เหี้ยมัน fuck the fuck
มันมันเมื่อวานผมคิดว่าผมจะกินแบบกินยาแบบเกินขนาดเลยแล้วก็แบบก็คือแบบ
อ้าวนั่น what the fuck หนักเข้าอีกเดี๋ยวนะ
แต่แต่คือ ด้วยความที่ว่าผมกลัวไงนะฮะ
อ่า
กลัวตายผมก็เลยไม่ทำผมจะไปต่อยอะไรข้าวของกระโปรงกำแพงกระจงกระจกผมก็กลัวมันบาดมือ
นิว เอาดีๆนะตั้งสติแล้วตั้งใจฟังพี่นะมึงอายุยี่สิบสองเองอ่ะเป็นเรื่องที่ดีนะที่เราจะรักใครแล้วก็เราก็อยากอยู่กับใครอ่ะแต่การมีชีวิตคู่การอยู่กับใครมันมากกว่าแค่นี้เว้ยมันต้องมีความเข้ากันได้มันต้องมีความไว้เนื้อเชื่อใจอ่ะมันจะต้องมีความเปิดโอกาสให้อีกคนเขาใช้ชีวิตได้อ่ะอย่างเช่นหนึ่งถ้ามึงสารภาพและยอมรับกับกูว่ามึงไม่เคยมองใครเลยอ่ะแต่เขาก็ใส่ร้ายกล่าวหามึงตลอดอ่ะกูก็ว่าเรื่องนี้ก็ประหลาดน่ะถ้าเกิดอยู่กูไม่เคยมองใครเลยนะแล้วก็ไอ้เหี้ยกล่าวหากูอย่างนี้ตลอดเลยกูก็เดี๋ยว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 กูก็คงจะแบบเฮ้ยเฮ้ยคุยกันหน่อยดีกว่านึกออกไหม
อ่าครับผม
เข้าใจความหมายไหมไออาการที่กูมีความรู้สึกว่ากูก็อยากไปนั่งบ้านรุ่นพี่กินดื่มอะไรนิดๆหน่อยๆแล้วกูพบว่ากูทำเรื่องพวกนี้ไม่ได้เลยแล้วกูก็ไม่ได้เจ้าชู้นอกลู่นอกทางเลยแต่แบบเฮ้ยเหมือนกูไม่มีทางเดินเลยอ่ะอยู่กับมึงก็หาว่ากูมองคนอื่นอ่ะแล้วก็เป็นปัญหาละหองละแหงเลิกกันแล้วมึงก็ขอโอกาสกูถามว่ามึงขอโอกาสอะไรอ่ะขอโอกาสให้เขากลับมาเพื่อจะใส่ร้ายว่ามึงมองคนอื่นแล้วก็มึงก็ต้องคอยโกหกแม้จะเป็นเรื่องแค่ไปกินเหล้าบ้านพี่เน็กเท่านั้นเองอ่ะแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยชุดความคิดล่าสุดของมึงคืออ่ะรอให้เขาไปมีคนอื่นแล้วกันจะอยู่ในการดูแลกูนะถ้าพบว่าไอ้เหี้ยตัวใหม่นี่ไม่ได้มาหลอกมาอะไรถ้าดีกันจริงๆอ่ะงั้นมึงจะไปต่อเดี๋ยวกูจะยืน
นั้น ใช่ครับ ผมผม
bye bye ส่งให้กูก็ what the fuck เดี๋ยวก่อนนี่มันคืออะไรเออนี่มันคืออะไร
ถ้ามันเป็นตอนนี้แล้วแล้วผมเลิกกันไปก็คือถ้าไม่ได้เจอผมก็แบบเหมือนยังตั้งตัวไม่ทันอะนะมันแบบ
กูเข้าใจนะว่าความรักมันก็เป็นเรื่องที่พวกเราโหยหาชีวิตคู่ที่ดีอ่ะหรือใครสักคนที่จะอยู่ข้างเราอ่ะเหมือนเราเหมือนอะไรไม่รู้ทำให้เราอยู่คนเดียวไม่ได้อ่ะถูกไหมนิวมึงไม่อยากอยู่คนเดียวถูกป่ะเพราะว่ามึงอยากจะมีใครไว้อ่ะ
ผม ผมอยากอยู่กับใครคนหนึ่งแบบไปตลอดเลยอะนะ
โดยที่มันทุกข์มากกว่าสุขอย่างนั้นมึงก็เอาแล้วดีกว่าเหงาหรือดีกว่าเริ่มต้นใหม่หรือกูถามมึงอีกทีว่าขอแค่มีใครก็ได้กูได้ขึ้นชื่อว่ากูไม่ต้องอยู่คนเดียวอ่ะแม้มันจะทุกข์มากกว่าสุขก็เอาหรือคิดดีๆนิวมึงอายุยังน้อยโอกาสที่มึงจะได้เริ่มต้นเรียนรู้อีกมากมายมึงเป็นเด็กอายุยี่สิบสองมึงจะพูดว่าไม่อยากเริ่มต้นใหม่ไม่ได้เพราะด้วยวัยของมึงมันสมควรแก่การเดินทางแก่การหาประสบการณ์แก่การลองผิดลองถูกพบเจอสิ่งใหม่เจ็บช้ำให้หนักเหนื่อยยากให้เยอะเรียนรู้ให้มากผิดพลาดให้บ่อยและสิ่งเหล่านี้มันจะบอกเองว่ามึงจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงตอนที่มึงยี่สิบห้าตอนที่มึงสามสิบมึงยี่สิบสองไม่ใช่
ครับผม
ไม่ใช่ช่วงเวลาของการลงหลักปักฐาน
ครับนะ
มึงจะต้องผ่านความรักหลายรูปแบบเท่าที่มึงมีโอกาสเพื่อที่มึงจะได้บอกตัวเองในวัยสามสิบว่าเออโอเคชีวิตคู่กูจะมีหน้าตาแบบนี้มึงไม่ใช่ว่าไอ้เหี้ยมึงมาเจอผู้หญิงคนนี้แล้วมึงจะปักเลยแล้วก็ไอ้ความไม่เข้ากันไอ้ความ what the fuck ไอ้ทุกข์สุขอะไรต่างๆมึงก็ทนไปเพราะมีความรู้สึกว่าไอ้เหี้ยจับคู่กันแล้วเว้ยเหมือนนกกระเรียนเหมือนนกเพนกวินที่ยังไงก็จะไม่แยกกันไม่เหี้ย
มันจะมีแม่น้ำแบบว่าสักคนหนึ่งเขาจะเข้าใจเราในสิ่งที่เราเป็นนะนะ
มันจะมีแต่มึงต้องออกตามหา มันมีแต่กูไม่ยืนยันว่าชั่วชีวิตนี้มึงจะเจอหรือเปล่าแต่มึงต้องออกตามหาเพราะฉะนั้นเฮ้ยมึงอย่าไปยึดติดกับใครบางคนเท่าที่เห็นแล้วว่ามันไปกันไม่ได้อะ
นั่นแสดงว่าไอ้สิ่งที่ผมคิดว่าเขามีใครคนหนึ่งก็คือมันเป็นความคิดที่มัน
นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มันไม่ใช่การจัดการของมึงสุดท้ายมันง่ายอย่างนี้เองนิวคือหนึ่งกูไม่ได้มองเฮียกูไม่ได้มองใครเลยมึงหาว่ากูมองอยู่นั่นแล้วกูก็แค่ไอ้เฮียอยากจะมีเวลาเล็กๆน้อยๆในการไป
ไม่
กินเหล้าบ้านพี่เน็กบ้างกูไม่ได้ทำเรื่องเสียหายแต่บอกมึงก็ไม่ให้ไปกูก็ต้องโกหกแล้วก็สุดท้ายแม่งขอเลิกกันหลายครั้งแล้วมึงก็ขอโอกาสกูก็เลยได้แต่งงว่ามึงขอโอกาสอะไรมึงแค่ไม่กล้าอยู่คนเดียวมึงแค่กลัวการเริ่มต้น มึงแค่มีความรู้สึกว่าขอแค่มีใครก็ได้อะแม้จะทุกข์มากกว่าสุขก็ตามกูถึงแบบเฮ้ยตบไหล่มึงนิวนิวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดีๆเอาดีๆมึงอายุยี่สิบสองมึงกำลังทำในสิ่งที่มันค้านกับวัยที่มึงควรจะเป็นเออเออเพราะฉะนั้นเขาจะไปมีใครใหม่อะไรเรื่องของเขาสิ่งที่มึงควรทำตอนนี้คุยเลยเธอถ้าเธอคิดว่าไอ้อย่างที่เราเป็นนั้นทำให้เธอแบบไม่โอเคโน่นนี่ซึ่งเราก็มึงก็อธิบายตัวเองได้ไงถ้าเธอคิดว่าเราไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรถ้าเธอคิดว่าเออมึงก็คงมึงไม่ต้องขอโอกาสแล้วถ้าเกิดเขาอยากจะเลิกกับมึงอีกนึกออกไหมแต่มึงจงรู้ว่ามึงก็แค่เจอคนที่ไม่เข้ากันซึ่งมันไม่ใช่ความผิดของเขาด้วยนะถามผู้หญิงผู้หญิงเขาคงมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่เขารู้สึกกับมึงแบบนั้นน่ะแต่ถ้ามึงยืนยันว่ามึงไม่ได้มองจริงๆมึงยืนยันว่าไอการที่มึงไปกินบ้านพี่เน็กที่มึงไม่บอกเพราะว่าถ้าบอกเขาก็ไม่ให้ไปถ้ามึงยืนยันว่ามึงไม่ได้ไปบ่อยจนแม่งไม่มีเวลาให้เขาเลยนู่นนี่จริงๆก็กูก็ถือว่าเมื่อแค่เจอคนที่
ครับ
ไลฟ์สไตล์ไม่เข้ากันน่ะและมันมีวันเลิกลาได้
ครับนะ
นิว
โอเคครับ
เออ เฮียอย่าเอาความรู้สึกนึกคิดชีวิตไอการที่แบบว่าจะนั่งแดกยาเป็นกำกำ เถอะครับไอเฮียพ่อแม่เลี้ยงมึงมา มันใช่เหรอ
เข้าใจแล้วครับนะ
เออ มันใช่เหรอเพื่อน
เพราะผม ผมยังไม่ทำ
นั่นแหละเข้มแข็งหน่อยแล้วเริ่มต้นมีชีวิตแบบตัวเองก่อนกูบอกไปหลายครั้งแล้วแต่คนไม่ค่อยจำว่าเรานั้นต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนการมีใครคือส่วนเพิ่มเติม อย่ามาใช้ชุดความคิดโบราณว่าฉันตามหาอีกครึ่งหนึ่งของหัวใจอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตเพื่อที่จะเติมเต็มให้สมบูรณ์โนอย่าคิดอย่างนั้นเพราะไม่งั้นเราจะอ่อนแอและเคว้งคว้างมากในการที่จะต้องเอาอะไรไปฝากกับอีกคน
โอเคครับ
โอเคอยู่คนเดียวให้ได้ก่อนรักกันชิบหายตอนตายก็แยกกันฝัง เพราะฉะนั้น
ครับนะ
เราถูกสร้างมาให้อยู่ลำพังอยู่แล้ว คิดอย่างนี้ก่อน เออแล้วก็การมีใครแปลว่ามันต้องดีมันต้องเจริญมันต้องส่งเสริมมันต้องบวกบวกนั่นคือความสำคัญในการมีใครอย่ามีใครเพียงเพราะไม่มีใคร คิดดีๆนิวมึงไม่ได้ไร้ค่าขนาดนั้น
ครับผม
โชคดีที่มึงโทรติดนะนิว
ครับผม
อืม มีอะไรโทรมาคุยกับพี่ได้ทุกเรื่องนะครับในอย่าหาว่าน้าสอนไลฟ์สดวันเสาร์เดือนละหนึ่งครั้งหนึ่งทุ่มถึงเที่ยงคืนที่ Facebook YouTube TikTok นันเน็กห้าห้าห้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กด Follow ให้พี่ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ